สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยากจะมา แนะนำนะครับ น่าจะเป็น รถที่ใครๆก็กำลังสนใจกันอยู่ เพราะว่าราคาถูกมาก ถ้าเป็นมือสองเนี่ย ผมก็อยากจะมาแนะนำว่า ราคาที่มันถูกมากๆกับ ราคาค่าซ่อมเนี่ยมันจะคุ้มกันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ford Focus เป็น MK สอง ตัวนี้รหัสรุ่นเป็น MK สอง ปี สองพันห้า นะครับ พูดถึงปัญหาเรื่องของ Interior ภายใน ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ที่เห็นเห็นเลยเนี่ยตัวเนี้ย Interior ภายในเนี่ย อย่างตัวนี้เป็นตัว ตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็น จะมี เป็นคิ้วพลาสติกนี้ อันนี้เป็น เป็นหนังนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย จะ แตกตามอายุนะครับ รถคันนี้ก็อายุ สิบห้า ปีละ อยู่กับผมมาก็ จริงๆก็ผมซื้อมาเนี่ยก็ปีที่สามแล้ว ดูที่มันแตกนะครับอีกฝั่งหนึ่ง นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับมันแตก ผมก็ถอดเก็บไปแล้วนะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ล่างกว่านี้เขาจะ ไม่มีตัวคิ้วตัวนี้ให้ ก็จะเป็นปูหนังมาเฉย ถ้าถ้าคุณซื้อตัวนั้นเนี่ยมันก็จะ อาจจะไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องตรงนี้นะครับ ก็ปล่อยไป อายุตอนนี้รถอายุ สิบห้า ปีครับ ดูแผง คอนโซลกลางนะ ไม่มีแตกนะครับ อันนี้อันนี้ผมใช้เองนะผมไม่ได้ขายนะครับ แค่อยากจะแนะนำว่าถ้าใครอยากจะซื้อตอนนี้เนี่ยให้ดูอะไรนะฮะ ก็จะมีจุดตรงนี้แหละหนึ่งจุด นะครับ จุดที่สองก็ จะเป็นตรงตรงนี้ครับเออ ผมเชื่อผมเชื่อว่าเป็นทุกคันนะ ในรถยุโรป ส่วนมากตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาเนี่ยเป็นหมดแล้วปุ่มลอกแบบนี้ ตัวนี้เป็น Air Auto นะครับ ปรับ ซ้ายขวานะครับ ฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับไม่ต้องเท่ากันก็ได้ตัวนี้ ฝั่งผมยี่สิบสองฝั่งนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะฮะ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปิด เปิดปิดระบบแอร์นะครับ ตัวนี้ก็ลอกไปแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ก็กำลังลอกอยู่ จุดที่สามครับ ช่องแอร์ครับ ตัวนี้ตัวปรับช่องแอร์ เกลียวมันบาด ผมไปสัมผัสกับรถที่สภาพดีมาแล้วนะครับ อ่า ก็ตัวเนี้ยเขาจะมีความหนืด อ่า เวลาเราหมุนเนี่ยมันจะมีความหนืดมันจะสู้มือ แต่ของตัวเนี้ยมันหวานแล้ว ด้วยอายุที่มันมันแก่มากเลย อ่า ตัวนี้คุณก็จะน่าจะเจอแน่นอนว่ามันหวาน มันลื่นปลื้ดเลย แต่มันก็ล็อกอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่สู้มือแล้ว นี่ก็นี่ก็ลอกเห็นไหม อีกจุดหนึ่งครับ อ่า ก็จะเป็นของผมเป็นตัวนี้ อ่า นี่ นี่ฮะ ที่พักแขนครับแตกครับ นะครับหัก นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ซีเรียสมากครับ ผมไม่ได้ซีเรียส ผมก็ถอดออกไปเลย จริงๆเอามาวางได้นะ ก็ล็อกอยู่เหมือนกัน แต่ว่า มันเปิดปุ๊บมันก็หลุดอยู่ดี ตรงนี้ ให้มาน้อยมากครับที่เก็บของใส่ได้แค่บัตรนะ อ่า นี่ครับ
ออฟใช่ไหมอันนี้เรามีไฟ
ข้อเสีย อืม
อ่า ยังมีไฟสองที่มาให้อ่าตัวนี้ สอง สองข้างนะครับ แล้วก็มีไฟกลางให้ อ่า กระจกครับอ่า มีไฟนะอ่ามีไฟ อ่ามีกระจกให้สำหรับคน คนขับนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูของ ทางฝั่งของอ่าผู้โดยสารด้าน ด้านข้างคนขับก็มีเหมือนกันนะครับอ่ามีกระจกให้ อ่า รถปี สองพันห้า อายุสิบห้าปีแล้วนะครับ ออปชันที่ให้มาเนี่ยผมผมคิดว่ามันก็เยอะดีนะ ตัวนี้ครับอ่า อ่าเป็นแบบค่อยๆขึ้นนะเนี่ยตัวนี้อ่า มีสีด้านเลยครับ อ่า ตัว แต่อ้อลืมไปฮะ ด้านคนขับมันไม่มีครับมันจะเป็นที่ใส่แว่น อ่า
อ่า มาดูที่ตำแหน่ง
อ่า
ปรับ
โอเค
กระจกไฟฟ้านะครับผม ตัวเนี้ยนี่ผมชอบมาก ได้เป็นเอ่อออโต้ นะ สี่บานเลย มี central lock ให้ ส่วนตัวพับกระจกเนี่ย อ่า ตัวเนี้ยจะอยู่นี่ พับกระจก อ่า พับต้องกดค้างนะครับ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่น รถญี่ปุ่น อย่าง Vios หรือ ของ Honda เนี่ย Civic เนี่ยที่ผมเคยขับเนี่ย มันต้อง มันกดครั้งเดียวเขาก็พับให้ อ่า อย่างเงี้ย เขาจะไม่ เอ่อ เขาจะไม่เปิดให้เราสุดนะ อ่า เราต้องกดค้างจนมันสุด มาดูอีกจุดหนึ่งครับ ลิ้นชักสำหรับใส่ของครับ ตัวนี้มันมีความแปลกในการออกแบบของเขาฮะ อ่ เขาเอาที่วางแก้วมาไว้ตรงนี้นะ แต่ที่มันแปลกสุดๆเลยคือว่าช่องตรงนี้ครับ ไม่รู้จะใส่มาทำไมตรงนี้นะผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่า เออมันใช้งานลำบากนะ เพราะ ตัวลิ้นชักเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องปิดใช่ไหมเออพอปิดปุ๊บ อ่า แล้วต่อสายออกยังไง เออเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่เขาใส่มาให้ตรงนี้ อืมงงแปลกๆดีนะแปลกๆดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ อ่าให้นะครับเป็นช่องแอร์ด้านหลังนะ อ่า นี่ตัวนี้ครับอ่านี่ มีไฟให้ด้วยนะสำหรับผู้โดยสารตัวนี้ พนัก ศีรษะเนี่ยปรับได้ครับอืมดันขึ้นได้นะ ข้างหลังเนี่ย ตัวรถคันนี้ผมได้มาแล้วเขาไม่ค่อยมีคนใช้บริเวณด้านหลังเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยสภาพเบาะดีมากนะครับอืม สภาพเบาะ นะครับ สภาพ หนังเนี่ยดีมาก รถอายุสิบห้าปีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้ สภาพ ประมาณแปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าไม่ติดว่ามี ร่องรอยนิดหน่อยครับมีรอยๆอาจจะเห็นอยู่ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ตรงเนี้ยแตกนะ ตรงเนี้ยแตกเออ มันหักไป ผม ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะไปหาอะไหล่สูตร ของแท้นะ แต่เข้าใจว่าน่าจะแพงมาก ผมเคยไปหามือสองแล้ว มีคนเอาไปก่อนผมนะครับตัวนี้อ่าก็เลย มือสองหายากมากนะ อ่ามันเป็นรถที่เขาไม่นิยมเล่นนะเพราะฉะนั้นอะไหล่มือสองเนี่ยค่อนข้างหายากเลยตัวเนี้ยถ้าใครซื้อเนี่ย มาใช้ผมก็ รับรองเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะครับเรื่องถ้าจะหาอะไหล่มือสองเนี่ยบางชิ้นเนี่ยหายากนะ บริเวณด้านหลังนะครับ leg room นะครับผมอ่า ก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเป็นรถ C segment นะก็ ของผมเนี่ยนี่เป็นเบาะที่ผมนั่งขับเป็นประจำนะ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ มีพื้นที่อยู่อ่า ประมาณฝ่ามือ กว่าๆเลยแหละ แต่ถ้าสังเกตนะ ความยาวของเบาะเนี่ย เต็มขานะครับ มันจะรับ ช่วงบริเวณ ต้นขาของเราเนี่ย บริเวณนี้คือพอดีเลยสำหรับ ความสูงของผมนะเออคือผมมองว่าเบาะเขายาวดีครับ อันนี้ที่ผมชอบเลย ข้างหลังในเบาะนั่งสบายและความสูงจากพื้นเนี่ย อืมมันโอเค ตอนเนี้ยก็ รถเนี่ยมีราคาตั้งแต่ เก้าหมื่น บาทนะครับผม ก็ซื้อมาเก็บงานเยอะ น่าจะเยอะมากเลยแหละ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมารีวิวรายการอะไรที่ผมซ่อมไปแล้วกัน ว่ามันผมทำอะไรไปบ้างนะเผื่อใครอยากจะตัดสินใจซื้อคันนี้มาใช้เพราะว่ามัน save เงินของคุณได้เยอะมาก อืมแต่คุณต้องเข้าใจมัน ว่ามันซ่อมอู่ทั่วไป ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็ คิดว่า มันไม่ได้ยากเกินไปที่คุณจะหาอู่ดีๆผมมีอู่ที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วก็ที่คนในคลับ ของ Ford Focus ตัวเนี้ยเขาใช้กันอยู่เนี่ยก็มีเยอะมากนะครับ แต่ก็อยากจะให้คุณศึกษาราคาอะไหล่เอาไว้ นะครับ เพื่อเป็น ใช้ประกอบการตัดสินใจก็จะซื้อมามาใช้ดีหรือเปล่านะฮะ บางคนเจอราคาอะไหล่เข้าไปอาจจะรับไม่ได้ในบางตัวแพงมาก แต่ได้เป็นของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองที่แพงๆเนี่ยก็คือ เบิกศูนย์ แต่อาจจะซ่อม อู่ข้างนอกนะครับ เพราะค่าแรงอู่ข้างนอกเนี่ยจะถูกกว่าศูนย์ เดี๋ยววันหลังผมถ้าอยากจะทราบผมมาแนะนำแล้วกันวันนี้ก็ ขอรีวิวแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะแนะนำใหม่นะครับผมเรื่องปัญหาต่างๆเกี่ยวกับรถเนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับโอเค ยังไงก็ถ้าใช้รุ่นเดียวกับผมอยู่เนี่ยมีปัญหาอะไรก็ เออเอามาแชร์เอามาแบ่งปันได้นะครับผมยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ